ริมฝั่งแม่น้ำโขง ชีวิตของผู้คนยังดำเนินไปตามจังหวะของน้ำ ทุกเช้าเสียงเรือประมงลอยตามกระแสน้ำ วิถีชีวิตเรียบง่ายที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ผสานกับภูมิทัศน์อันงดงามของหน้าผาหินทรายสูงตระหง่านเรียงรายริมโขง หินผาเหล่านี้มีอายุกว่าร้อยล้านปี ยืนหยัดผ่านกาลเวลาและสภาพอากาศจนกลายเป็นเส้นแบ่งธรรมชาติระหว่างประเทศไทยกับลาว และเป็นที่มาของชื่อ บ้านผาชัน ดินแดนที่สายน้ำไม่เคยหยุดไหล และเรื่องราวของผู้คนก็ไม่เคยหยุดเล่า โขงไม่หยุดไหล วิถีไม่หยุดเล่า บ้านผาชัน หมู่ 7 ตำบลสำโรง อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหมู่บ้านขนาดกลางริมฝั่งโขง มีประชากรราว 667 คน รวม 162 หลังคาเรือน พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 25,000 ไร่ โดยราว 1,900 ไร่เป็นพื้นที่ทำการเกษตร ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและประมงตามฤดูกาล วิถีชีวิตที่ยังคงพึ่งพาธรรมชาติอย่างกลมกลืนนี้ สะท้อนถึงความเรียบง่ายและความสัมพันธ์แนบแน่นระหว่างผู้คนกับสายน้ำโขงที่หล่อเลี้ยงชุมชนมาหลายชั่วอายุคน หมู่บ้านตั้งอยู่ในพื้นที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ด้านเหนือจรดแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแนวพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับลาว ส่วนด้านอื่น ๆ ล้อมรอบด้วยชุมชนใกล้เคียงในอำเภอโพธิ์ไทรและศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี
แต่ก่อนบ้านผาชันชื่อบ้านละครใต้ บ้านละครใต้ในอดีต ก็เลยทางหน่วยงานภาครัฐมาเห็น ระหว่างน้ำโขงมีหน้าผาทอดยาวก็เลยตั้งชื่อนามผาชัน
แม่น้ำโขงเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชุมชนผาชันมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งหมู่บ้าน โดยพ่อใหญ่ขนแก้วผู้ก่อตั้งหมู่บ้านได้เลือกตั้งถิ่นฐานใกล้แม่น้ำ เพราะสามารถหาปลาไว้กินและนำไปแลกข้าวได้ กว่า 120 ปีมาแล้วที่ผู้คนในชุมชนผาชันอาศัยแม่น้ำสายนี้ในการดำรงชีวิต การประมงพื้นบ้านจึงกลายเป็นอาชีพหลักที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แม่น้ำไม่เป็นเพียงแหล่งอาหาร แต่ยังเป็นศูนย์กลางของความเชื่อและจิตวิญญาณของผู้คน
คือกองทุนปลานี่เนาะเริ่มต้นมาจากปัญหาของชาวบ้าน ซึ่งหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านที่หาปลา ครับหาปลาเนื่องจากว่า พอถึงฤดูกาลบางช่วงนี่ ในเมษาพฤษภานี่ปลามันหลาย เมื่อปลามันหลายแล้วบาดนี้เฮาก็ บ่สามารถที่จำหน่ายปลาออกได้เพราะว่ามันราคามันตกแห้งนะ พี่น้องชาวประมงไปหาปลานี่ ก็มีปัญหาเจอปัญหาในเรื่องพ่อค้าคนกลางมากดราคา
ราคาปลาที่ขายในกองทุนขึ้นอยู่กับชนิดปลาและความต้องการของตลาด ปลาเนื้ออ่อนจะราคาสูงกว่าปลาทั่วไป บางชนิดอยู่ที่กิโลกรัมละ 50-60 บาท ขณะที่บางชนิดอาจถึงโลละ 300 บาท ราคาจะปรับตามฤดูกาลและความต้องการของตลาด
เวลาแบบการซื้อขายปลาแบบราคามันจะประมาณเท่าไหร่คะ
ก็แล้วแต่ชนิดปลาเนาะตัวนี้เนาะกับตลาด บางปลาเนื้ออ่อนนี่ก็ราคาจะสูงแน่ ถ้าปลาทั่วไปนี่ก็อาจจะบ่แพงกิโลละ50 60บางชนิดนี่ปลานี่3 โล 100ก็มี บางชนิดโลละ300ก็มี <laughs> แล้วแต่ตลาดต้องการ
ราคามีการขึ้นลงบ่อยไหมคะ
ตามเทศกาลตามฤดูกาล ตามท้องตลาดอันนี้บ่ได้ยึดว่า ต้องราคาเท่านั้นเท่านี้นะ คล้ายๆว่าราคาลอยตัวตามท้องตลาด ปลาหลาย ขายบ่ได้ก็ลดลง ถึงปลาหลายแต่ว่าตลาดยังต้องการก็ราคาก็คงไว้
การรวมกลุ่มทำให้เกิดตลาดซื้อตลาดขายในชุมชน และยังกลายเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับชุมชนอื่น ๆ ที่มาศึกษาดูงาน ชาวบ้านตั้งใจจะพัฒนากองทุนปลาต่อไปให้เป็นอุตสาหกรรมชุมชน สามารถแปรรูปปลาและส่งออกตลาดภายนอก รวมถึงเข้าห้างสรรพสินค้าต่าง ๆ เพื่อสร้างรายได้และความยั่งยืนให้ชุมชน เมื่อได้ทราบถึงบทบาทของกองทุนปลาในชุมชน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการอนุรักษ์ทรัพยากรของชุมชนแล้ว ผู้ใหญ่บ้านได้แนะนำให้เราได้พบกับชาวประมงในพื้นที่ ผู้ที่ใช้ชีวิตผูกพันกับสายน้ำโขงมาตั้งแต่เกิด เพื่อให้เข้าใจถึงวิถีชีวิตและความเปลี่ยนแปลงของการหาปลาในวันนี้อย่างใกล้ชิด
วิธีตักปลาที่ใช้กันส่วนมากใช้อุปกรณ์แบบไหนคะ
ช้อนเนี่ย ช้อนเลยมี
มันเรียกว่าอะไรเหรอคะ
เขาเอิ้นช้อนตักปลาไม่ช้อนตักแกงนะ <laughs>
ชาวประมงบ้านผาชันเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่า ตัวเขามักออกหาปลาในช่วงเช้าและช่วงเย็น หรือบางครั้งก็ตลอดวันตามฤดูกาลและความเหมาะสมของน้ำ ใช้อุปกรณ์เรียบง่าย เช่นช้อนตักปลาเป็นหลัก ในแต่ละวันเขาจะได้ปลาหลากหลายชนิด โดยปลาที่พบได้บ่อยที่สุดคือ ปลาขบและปลานาง แม้การจับปลาจะประสบปัญหาปลาน้อยกว่าสมัยก่อน และอุปกรณ์หาปลามีหลายขนาด แต่ตั้งแต่ก่อตั้งกองทุนปลา ชาวบ้านสามารถขายปลาได้โดยตรง ไม่ต้องพึ่งพาพ่อค้าคนกลาง ทำให้ได้ราคาดีกว่าเดิม พัฒนาการนี้ยังดึงดูดเด็กรุ่นใหม่และวัยรุ่นมามีส่วนร่วมในการหาปลาอีกด้วย หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับวิถีชีวิตและโครงการชุมชนต่างๆ ผู้ใหญ่บ้านพาเราไปยังจุดสำคัญอีกแห่งหนึ่งของบ้านผาชัน นั่นคือ เสาเฉลียง ซึ่งถือเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยา และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชน พื้นที่บริเวณนี้ครอบคลุมกว่า 200,000 ไร่ และเต็มไปด้วยหมู่หินทรายที่มีอายุยาวนานกว่า100 ล้านปี
แต่เราแปลกๆหน่อยก็คือ เวลาสงกรานต์เราจะเรียนเชิญคนในชุมชนเราไปรดน้ำขอพรปู่ตาของเรา แล้วก็ไปรดน้ำขอพรเสาเฉลียงใหญ่ ก็เป็นประเพณีที่เราทำทุกปีไม่เคยเลือนหายไป
ไม่ไกลจากเสาเฉลียง ยังมีอีกหนึ่งจุดสำคัญทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของบ้านผาชัน นั่นคือ ถ้ำโลง ถ้ำแห่งนี้เป็นที่เก็บโลงศพตามประเพณีดั้งเดิมของชุมชนในอดีต หากเป็นผู้ใหญ่หรือคนมีฐานะจะใส่โลงใหญ่ ส่วนเด็กหรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่าจะใส่โลงเล็ก ประเพณีการฝังโลงในถ้ำโลงแตกต่างจากการเผาศพแบบสมัยใหม่ เพราะศพจะถูกบรรจุลงในโลงไม้พยอม แล้วนำไปฝังในถ้ำ หลังจากนั้นโลงเก่าที่ใช้แล้วก็จะถูกเก็บรักษาไว้ภายในถ้ำ เพื่อให้เป็นที่ระลึกและอนุรักษ์ประเพณีเดิม ในอดีตถ้ำแห่งนี้เคยบรรจุศพหลายสิบศพพร้อมกัน ถ้ำโลงจึงไม่ใช่เพียงแค่ที่ฝังศพ แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนบ้านผาชันมาตั้งแต่อดีต จนถึงวันนี้ยังคงสะท้อนความผูกพันระหว่างคนกับแผ่นดินอย่างลึกซึ้ง แสงเย็นยามอาทิตย์คล้อยต่ำ สะท้อนผิวน้ำโขงเป็นประกายระยับ ลมอ่อนพัดผ่านต้นไม้ริมตลิ่ง เสียงหัวเราะของเด็ก ๆ แว่วมาเบา ๆ ภาพเหล่านี้คือชีวิตจริงของผู้คนบ้านผาชันที่ยังคงดำเนินไปอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยพลังและความร่วมมือกันของชุมชนเล็ก ๆ ริมโขงแห่งนี้ทำให้เราเห็นถึงหัวใจของบ้านผาชันที่แท้จริง นั่นคือความสามัคคีและความเชื่อมั่นในการพึ่งพาธรรมชาติอย่างรู้คุณ ผู้คนที่นี่ไม่เพียงหาปลาเพื่อยังชีพ แต่ยังร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากร สืบสานภูมิปัญญา และรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนสองฝั่งแม่น้ำไว้ด้วยความเคารพ บ้านผาชันจึงไม่ใช่เพียงหมู่บ้านริมโขงธรรมดา หากแต่เป็นชุมชนที่สะท้อนให้เห็นพลังของคนกับธรรมชาติ ที่อยู่ร่วมกันได้อย่างงดงามและยั่งยืน สายน้ำโขงยังคงไม่หยุดไหล เช่นเดียวกับวิถีชีวิตของผู้คนที่ยังคงเล่าต่อไปไม่สิ้นสุด
เราก็รู้สึกแบบนิดนึงก็ได้เผื่อเจอร้านอื่น โอ้ยอย่าเหยียบนะ อะไรอ่ะ
นักท่องเที่ยวเดินป่าโจโฉคือ ผู้ใหญ่บ้าน ชื่อโจโฉเหรอ ไม่โจโฉเดินป่าไง
ไอ้ซ่า
บ๊ายบายหมดจะ เดี๋ยวเอาคลิปไปเอาออกก่อน ก่อนที่ สวยสวยสวย
ได้ทรงไหนทรงนั้นอ่ะ ป้าใช่ไหมใช่
โอเค
โอเชีย
เอาเข้า close friend ได้หน่อยดิ